สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวแหฝรั่งนะครับผม แหวงแหวนนะครับผม
เออนี่มันแหนี่มันแหฝรั่ง
อ่านี่บาร์โค้ดนะครับผม แหนี่เราแกะด้วยมีดไม่ได้นะครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะขาดนะครับผมเราใช้มือแกะเลย
หนูแกะแกะเอง
ใช้พลัง อ่ะ
อู
อ่ะฉีกน้อง้ฉีกเร็ว เอ้ยเอ้ยดึงดีๆเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังดึงเบาๆดึงเบาๆ เฮ้ยเดี๋ยวพัง เอ้ยน้องเดี๋ยวพังโอ้ยไม่ได้เรื่องแล้ว
เรียวปะ โอ้โห
เป็นแหแบบแปดฟุตนะครับผมไอ้แปดศอกอ่าเขาห่อมาอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราแกะดูกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน
ไปซื้อ ใหญ่ด่านไหนอ่ะโอ้ยนี่มันคือหอ
แห
แฮ
อ่าข้างในก็แถมอาหารมาถุงนึงนะครับผม
แฮ ไหนอ่ะ
อ๋อ
นี่แถยังยังกลิ่นเหม็นซะด้วย โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่สิ
นี่พวกลอง ลอง ลอง ลองดูได้ไหมหนูโอ้
อ่า
พวกแหใหญ่มาก
นี่นะครับผมสูงราวๆประมาณนี้
กูซื้อมาพวก
ครับ
พวกพวกลองพวกลองสอนหนูได้ไหมหนูทำไม่เป็น
อ่า ก็ความกว้างมันประมาณ เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งร้อยสิบเซน
อืม เดี๋ยวต้องวัดดูอีกทีนะครับผมแต่โดยรวมก็ตาก็ประมาณสักสามเซนนะครับผมผมเคยดูแหไทยละใหญ่เท่ากัน แล้วก็มีเชือกมาให้นะครับผม
ไหนเชือก
เชือก เชือกยาวเลยนะครับผม
เชือกยาวเว้ย
อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองไปทอดแหกันว่าทอดยังไง
ฟุกอันนี้เขาก็มีที่ถือด้วยอ่ะ
อ่าประมาณนี้นะครับความครับสวัสดีครับ เราลองมาเหวี่ยงแหฝรั่งกันนะครับผมผมก็ไม่เคยเหวี่ยงเหมือนกันนะครับผมไม่รู้เหวี่ยงยังไง ไม่ไม่ได้เรื่องนะครับผม
ฟุก ลุงบัตเขาก็บอกเอาอันนี้เอาเอาข่าวแบบนี้ก่อน
อืม
แล้วก็ เหวี่ยงลงน้ำนี่แบบนี้
มันมีสายเอ็นนะครับผมสายเอ็นข้างบนแล้วก็
ฟุก
มีลูกนี้ เราพวกลองเหวี่ยงทีน้องโรบะ อ่าไม่บานนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนมันกว้างเท่าไหร่
ลืมใส่นี่ฟุกให้ฟุกไปหยอดหน้าบ้านกันไหม
อ่า
ปะ
พันกันนุงนังหมดเลยนะครับผม
ฟุก วันนี้มาวิวแหวนบ้าน
เนี่ยกว้างประมาณแค่นี้นะครับผม ก็โอเคนะครับผมคลองผมไม่กว้างเท่าไหร่นะครับผมไม่รู้ ปลามันจะเข้ามาหรือเปล่า แค่นี้นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอ่าน้องกดหยุด